นายวีระสมความคิดประธานยุทธศาสตร์แผนงานต้านคอร์รัปชันพรรคเสรีรวมไทยและเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีกระแสข่าวว่าหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่งจ่ายเงินเดือนแก่สสพรรคเล็กเก้าคน โดยชวนให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยร่วมมือกันแฉเรื่องนี้ โดยในเดือนสิงหาคมนี้จะนำหลักฐานทั้งหมดยื่นร้องต่อกกต.และปปช.เอาผิดในเรื่องดังกล่าว โพสต์ดังกล่าวระบุว่าคุณธรรมนัสกับคุณโยธินมาร่วมมือกับนายวีระสมความคิดเอาไหมแฉให้หมดว่าผู้ใดหัวหน้าพรรคการเมืองใดเป็นคนสั่งให้จ่ายเงินเดือนให้แก่บรรดาสสพรรคเล็กเก้าคนหากให้ความร่วมมือกับนายวีระกกต.เขาอาจจะไม่ดำเนินคดีกับคุณทั้งสองตามมาตรา สี่สิบหก แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองหากคุณทั้งสองไม่ร่วมมือกับนายวีระก็ไม่เป็นไรเพราะหลักฐานที่นายวีระมีก็มากเกินพอที่จะเอาผิดกับทุกคนได้อยู่แล้วสามารถนำไปสู่การยุบพรรคการเมืองนั้นได้เลย ประมาณต้นเดือนสิงหาคมรอให้ข้อมูลและหลักฐานมันนิ่งสักระยะนายวีระจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดไปยื่นกล่าวหาต่อกกต.และปปช.คราวนี้ต้องวัดใจกกต.กับปปช.ว่าพวกมันจะเอาชาติรอดหรือจะเอาเจ้านายของพวกมันรอดแต่ไม่ต้องกังวลว่าพวกมันจะช่วยเหลือกันช่างแม่มันครับเพราะข้อมูลความจริงทั้งหมดคนทั้งประเทศรู้เห็นกันหมดแล้วประชาชนตัดสินกันไปก่อนแล้ววันใดประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนคดีเหล่านี้ยังอยู่ในอายุความที่จะเอาผิดได้หรือคดีขึ้นมาจัดการเอาผิดกับพวกมันได้ทั้งหมดครับไม่ต้องห่วง โอกาสเปิดให้คุณแล้วรีบตัดสินใจอย่าให้สายเกินแก้ไข